สวัสดีครับเราดูพลอยไพลินในล็อกต่างๆนะครับสีจะใกล้เคียงบ้างสีจะห่างกันบ้าง แต่สวยทุกสีครับไม่ว่าจะสีอ่อนสีแก่นะครับสีเข้ม เพราะว่าลักษณะพลอยเขาจะออกผิว เป็นพลอยไพลินจะดูง่าย สีจะเสมอ ใกล้เคียง กันนะครับแต่ละในเม็ดเดียวกันแต่เป็นเมืองกาญหรือสีประเทศอื่นมันจะ ด่างๆก็มีนะครับสีเสมอเสมอก็ จะ ไม่ค่อยเห็นตอนนี้ก็มี สี ด่างๆแต่ถ้าเป็นพลอยที่เขาทำขึ้นมาใส่สีแล้ว เผาใหม่แล้วก็จะสี ก็ใกล้เคียงกัน พอเทออกมาจากเบ้าสีจะเสมือนเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นแต่หมู่นี้เป็นพลอยไพลินแท้ธรรมชาติไม่ได้ใส่สี ไม่ได้ใส่สาร